สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องที่ชอบ ตัวเลข เลขมงคล นะครับผม เลขเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้กับพ่อแม่พี่น้องในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ขึ้น 12 ค่ำเดือน 12 วันนี้ผมได้นำเลขกำลังวันมาเสนอครับ นะครับผมในเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลขคาดการณ์ นะครับ อันนี้คาดการณ์เลขกำลังวันนะครับผมเพื่อนๆพี่น้องๆเลขคาดการณ์ผม นะครับผม เลขคาดการณ์ผมมีอยู่ 49 797 61 64 77 01 03 22 31นะครับเลขคาดการณ์ กำลังวันอังคารนะครับผม งวดที่แล้วเลขคาดการณ์ นะครับ59นะครับแต่ไม่ออกตรงๆ ไม่เป็นไรครับผมถือว่าผมให้ไม่แม่นโอเค นะครับผมไม่โดน มันต้องตรงๆครับ ก็ใครโชคดีก็โชคดีไปขอแสดงความดีใจกับทุกคนนะครับที่โชคดีในงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับผม แต่ผมได้คิดค้นหามานะครับก่อนอื่นผมต้องพูดถึงก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆจะหาผม โมเมเอาตัวเลขมาเขียนให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันไม่ใช่นะครับ ผมได้ส่อหาตัวเลขนะครับ เป็นแนวทางในการออกของตัวเลขแต่ละครั้ง ครับถูกบ้างผิดบ้างผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยในโอกาสนี้ นะครับผม เพราะว่าผม ก็เอาตามสถิติที่หวยออกนะครับ ผมก็ชี้เป็นแนวทางให้กันเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เอาเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอาจจะถูกกันตรงๆนะครับเอาของผมเป็นแนวทางไว้นะครับผมเพราะของผมเนี่ย มันมาจริง เข้าจริงนะครับแต่บางครั้งผมอาจจะจับไม่ถูกนะครับผม วันนี้ผมก็ได้คัดตัวเลข หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย มาออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็ลองเอาไป เลือกซื้อเลือกสาเลือกจับ กันดูครับจับ เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเอา นะครับผม นะครับผมก็ได้เอาสถิติบางทีผมก็นั่งคิดวันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยที่ออกมาล่าช้ากว่าคนอื่นเขา แต่รับรองครับว่าไม่ไปลอกเลียนแบบใคร นะครับผม เพราะผมจะไม่ลอกเลียนแบบใคร ผมเอาตามความรู้สึกของผมนะครับที่ผมได้เคยร่ำเรียนมาเคยศึกษามานะครับผม ครับก็ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับผมก็ไม่ได้ว่าไม่ได้เรียนแบบใครนะ แต่ผมเอาตามครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยสอนมานะครับผม วิธีหาตัวเลขก่อนอื่นผมต้องมาพูดถึงวันอังคารก่อน นะครับเลขออกวันอังคาร นะครับ เลขวันอังคาร วันที่16นะครับเมื่อกี้พี่น้องดูเลขวันอังคารดูนะครับแคปหน้าจอก่อนเลยครับ นะครับเลขกำลังวันอังคารนะครับผมเพื่อนๆพี่12ค่ำเดือน12นะครับผม นี่ครับ นะครับผมที่ผมได้นั่งพิจารณาในเลขกำลังวันนะครับ เผื่อจะ โดนจิตโดนใจใครบ้างบางคนนะครับลองเอาไปจับเลือกสรรหาดูครับ นะครับผม เดี๋ยวเรื่องกี้ลืมบอกว่าตัวไหนกับตัวไหน อันนี้นะครับ เพื่อนพี่จับดูเปรียบเทียบกันเอา2วงนะครับ นะครับผมอันนี้คือเลขคาดการณ์ที่ผมได้จับออกจากตอนนี้นะครับผม นะครับผม นะครับต่อไปผมจะพูดถึงสถิติหวยออก นะครับ หวยออก ย้อนหลัง20ปี30ปีนะครับผมแล้วผมไล่มานะครับผม ก่อนอื่นผมจะพูดถึง เลข20ปีก่อน เลข20ปีที่ออกตรงกับวันที่16พฤศจิกายน2000นะครับที่ผ่านมา20ปี มีอยู่2ปีนะครับเพื่อนๆพี่น้องๆคือปี2547กับปี2553 2547ที่เลข ผลที่ได้ รางวัลก็คือ754 622กับ64นะครับผม813กับ993กับ43นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆใน20ปีนะครับมีอยู่2งวด นะครับผม แล้วก็มีอยู่2ปีก็คือ47กับ53อันนี้อาจจะเป็นแนวทางเพื่อนๆพี่ๆลองเอาไปเลือกซื้อเลือกหา สลากกินแบ่งรัฐบาลดูครับเลือกสรรดูนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ นะครับผม อันนี้20ปีนะครับผม20ปี ที่มีออกอยู่2งวดนะครับ ผมก็ได้ไปไขว่คว้าค้นหามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการนำไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับผม ครับผม แล้วก็ ปี64นะครับ ได้ออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลตรงกับวันอังคารออกไปแล้ว3งวด นะครับผม มีวันที่16กุมภาพันธ์นะครับผมผลสลากที่ออกก็คือ424 603กับ39นะครับเพื่อนๆพี่ๆก็ลองดูตัวเลขที่มันออกมานะครับในวันอังคาร แล้วก็16มีนา890 422กับ19นะครับผม แล้วก็1มิถุนายนนะครับผมที่ผ่านมา292 972กับ45นะครับเพื่อนๆพี่ๆก็ลองดูครับว่า ในเลข3งวดนี้มันจะเอาเลขอะไรมา เขาเรียกว่าอะไรนะครับมาผสมผสาน ให้เป็น3ตัวหรือ2ตัว ล่าง นะครับ ก็ลองดูครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆพี่ๆลองเอาไปเลือก หาดูนะครับผม ก่อนอื่นผมก็จะมาพูดถึงเลขออกบ่อยวันอังคารก่อน ฮะเลขออกบ่อยวันอังคารก็มี2ตัวบน เลขที่บ่อยวันอังคาร4ครั้งนะครับผม54รู้สึกว่าจะดังไปแล้วนะครับมาช้าผมมาช้าไป มาช้าก็กราบขอโทษขออภัยไว้แล้วโอกาสนี้ด้วยครับผมผิดพลาดประการใดก็กราบไว้ กราบขอโทษขออภัยไว้แล้วโอกาสนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ช่อง เหลิมชาแนลครับ2ตัวล่างครับ2ตัวล่าง86ครับเด่น6498นะครับผม แล้วอยากให้เพื่อนๆพี่ๆห้อยไว้หน่อยครับตัวเลขที่ ปราบเซียน22กับ77นะครับ ผม64ก็น่าจะอั้นแล้วล่ะนะครับ แล้วก็เลขปราบเซียน3ตัวบน เลขปราบเซียนนะครับเพื่อนๆพี่ๆเลขไม่สวยไม่สวยแต่ปราบเซียนมาแล้วครับ012 100 461นี่คือเลขปราบเซียนนะครับเพื่อนๆพี่ๆเลขปราบเซียนลองดูนะครับ กันไว้ไม่เสียหายนะครับผม3ตัวนี้นะครับ กันไว้ไม่เสียหายนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆพี่ๆน้องอาจจะปังๆกันก็ได้นะครับ ไม่มีใครเรื่องรู้อนาคตข้างหน้านะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ไม่เห็น นี่ครับผม ปึ๊บ เลขปราบเซียนนะครับ ครับแล้วทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเลขที่มันออกคู่กัน นะครับในเดือนพฤศจิกายน ที่ผมได้ค้นคว้า30 ปี อันนี้เป็นแนวทางนะครับจะเชื่อไม่เชื่อให้เพื่อนพี่ ทุกคนพิจารณาดูเอา นะครับผม 9 7 5 7 0 มาคู่กันนะครับ 9 3 1 0 1 มาคู่กันนะครับ 8 6 4 9 0 นี่เขาชอบมาคู่กันนะครับ151 กับ 92 นี่เขาก็ชอบมาคู่กันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าผมชอบตัวไหนผมชอบ975กับ70เพื่อนพี่ว่าแล้วทำไมชอบเพราะผมได้ไล่แล้วผมไปเจอตรงนี้ครับ9 7 5อันนี้ส่วนตัวนะครับส่วนตัว นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมชอบคือ9 7 5 7 0นะครับ ผมชอบนะครับ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับผม ใน4ชุด1 2 3 4เพื่อนๆพี่ๆทุกชุดมี ที่จะออกได้ นะครับส่วนที่ผมชอบก็คือ975กับ70ก็จะมาคู่กัน นะครับผม เพื่อนๆพี่ๆก็ลองเอาเป็นแนวทางในการเลือกซื้อและหาสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 12 ค่ำเดือน 12 นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดู นะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขอย่าได้เจ็บอย่าได้จน นะครับผม ขอให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่ รางวัลใหญ่ๆกันทุกคนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนครับ